มาฝั่งซ้ายลูก
อมรินทร์บอกทำไมต้องเป็นกู
อ่ะไป
ครับผม
สุขภาพเป็นไงบ้างคะตอนนี้อัปเดตหน่อย
ยุบไปเยอะแล้ว
ต่อมน้ำลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยุบ ยุบยุบพองพอง
เอ้า
<laughs> ยุบหนอพองหนอครับความจริงก็ยังไม่ได้หายขาดครับผมเอาว่าเรียกว่าหายชั่วคราวก็แล้วกันครับคือ แต่ว่าล่าสุดก็ไปตรวจมาอีกตรวจละเอียดแล้วครับตอนนี้ก็ผลวินิจฉัยก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบนี่แหละก็คือเกิดจากการที่มีหินปูนไปอุดอยู่ในต่อมน้ำลายน้ำลายก็เลยออกไปได้มันก็
ค่ะ
อืม
เลยพองขึ้นมาวิธีที่ผมรักษาชั่วคราวก็คือผมก็จะไปแทงเข็มดูดน้ำลายออก
อืม
เพราะว่าวิธีที่จะรักษาให้หายขาดจริงๆก็คือต้องอาจจะต้องผ่าเอาออกแต่ว่าตอนนี้ผมติดทำงานเยอะมากครับติดถ่ายซีรีส์ด้วยโปรโมทอันนี้ด้วยแล้ว
ค่ะ อืม
ถ่ายรายการอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้มีจังหวะเพราะมันต้องพักประมาณเกือบเกือบเดือน ครับ
เออ
ตก
ก็เลยเดี๋ยวรอก่อน
ตกใจไหมพอแบบพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วอะถ้าเกิดใครไปดูฟุตเก่าๆอะตั้งแต่ต้นปีอะมีเห็นบ้างแล้วมาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็มี ค่ะ
จริงผมเป็นตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอ่ะก็มีคนมาพิมพ์หานะ
ใช่ใช่
หลายคนเป็นเหมือนกันลักษณะนี้แหละครับก็คือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบล่าสุดก็คือนิกกี้ส่งรูปมาอย่างนี้ของแต่หายแล้วเหมือนกัน
บวม
เออ
แต่บางคนก็หายขาดบางคนก็ไม่หายขาดอย่างของผมอะรู้สึกว่า จะไม่หายขาดก็ต้องไปผ่าออกแต่ตอนนี้ ยุบมาได้3 วีคแล้วก็หวังว่ามันจะยุบยาวๆครับ
มันเป็นอาการอยู่ๆก็เป็นหรือว่า มีเหตุ
ใช่ไม่มีคือหมอบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้
อ่า
เหมือนกับมีหินปูเล็กๆเองครับไปอุดอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีแก้ก็คือผ่าออกซึ่งผ่าออกก็ไม่เป็นไรเพราะคนเรามีต่อมน้ำลายเยอะครับใช่
อ๋อ
มันไม่ได้ส่งผล
มันไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าการทำงานอะไรเลยก็จะเห็นแต่มันก็ดูแล้วมันก็เห็นแล้วก็รำคาญลูกตาเราเองอ่ะมันก็ดูไม่
ก่อนจะตัดสินใจไปผ่าแบบจริงจังอะค่ะพี่บอยเราต้องไป follow up กับหมอทุกสัปดาห์ทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงตอนนี้ผม follow up เรื่อยๆครับล่าสุดผมก็ไปตรวจละเอียดเลยเพราะว่าเอาพูดตรงๆสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือกลัวว่ามันจะเป็นเนื้อไม่ดี
อืม อ๋อ
ใช่ไหมเราก็ไปตรวจไอ้ตรงนี้แหละ
เออ
ว่าโอเคยืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเนื้อไม่ดีก็โอเคแล้วก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเรื่องนั้นก็โอเคออกไปและเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปตรวจมาได้
อืม แสดงว่าตอน
4-5 วันเองครับ
คือมันมีความเสี่ยงอะไรเราถึงไปกังวลคิดว่าเป็นเนื้อไม่ดีพี่บอย
อ๋อก็พอมันมาอยู่ตรงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อไงมันเป็น
เออ อ่า
น้ำก็คือน้ำลายน้ำลาย
เป็นถุงเหมือนถุงน้ำอ่ะ
น้ำลายใช่ครับใช่ครับใช่
ก็หายแล้วนะคะ
ครับประมาณนั้นหายแล้วหายแล้ว
รอเหมือนเดิม เนาะ
หายเปี้ยง
เพียงเลยนั่นอ่ะพี่บอยตอนนี้มาเล่นซีรีส์เป็นแนวแบบการเมืองแล้วมันสถานการณ์ตอนนี้มันคลุกรุ่นกันตลอดเวลากลัวคนจะเอาไปเป็นมีมไปเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ก็ยังขอยืนยันอีกทีนึงจากที่พี่หมูพูดว่าบทเรื่องนี้ถูกเขียนมาเป็นปี2ปีแล้วครับ
เออ
แต่เดี๋ยวพอที่มัน on air ไปอ่ะตอนถ่ายทำเราก็จะมีการพูดถึงบ้างนะว่าเอ้ยมันแอบจะคล้ายๆสถานการณ์ในปัจจุบันก็ขอยืนยันอีกทีนึงว่ามันไม่ได้มีการเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาหยิบแล้วมาใส่ในบทไม่มี
อ่า
บทมันเขียนเสร็จมาเป็นปี2ปีแล้ว
อืม
ซึ่งมันดันแค่ว่าบังเอิญจะมีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์ปัจจุบันแค่นั้นเองเช่นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนเปิดเรื่องเลยก็คือเปิดมาปุ๊บก็ยุบสภาเลย
คล้ายคลึง
อ่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
า
เลือกตั้งใหม่
โอ้โห
เออ
ไม่ต้องรอ4เดือน
เออ
แล้วเรา
อันนี้คือเรื่องในซีรีส์
เรื่องในซีรีส์
ซีรีส์
ที่มันอาจจะเกือบจะไปสอดคล้องกับสถานการณ์จริงแค่นี้แบบโดยบังเอิญครับซึ่ง
อ่า
มันก็เวลาซีรีส์เรื่องนึงหรือละครเรื่องนึงอ่ะมัน ไม่ได้จำเป็นว่าต้องยกใครมาแต่ว่ามันก็เป็นแค่ภาพสะท้อน สังคมที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองการยุบสภามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาเอาภาพสะท้อนที่เคยเกิดขึ้นนี่แหละมาเขียนเป็นบทซีรีส์ขึ้นมาครับ
อ่า อ่า เออ
ซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วว่าจะมีผลกระทบอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมนี่คือเป็นแค่นักแสดงหนึ่งคนเท่านั้นที่
เออ
ผมได้เล่นตามบทบาทที่คนเขียนบทได้เขียนมา
เออ
หากเกิดอะไรขึ้นติดต่อหมูอาซาว่า
อ่าเราไม่ได้มีการปรุงแต่งหรือใส่ inner ในความ
ไม่ มีเพราะว่าเอาจริงๆครับพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอ่ะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรา ทางคนเขียนบทรวมถึงผมเองที่นักแสดงด้วยอันนี้พูดจริงๆผมก็ไม่ได้ผลักแต่หมายถึงว่าเราเป็นนักแสดงเราต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันเวลาอะไรก็ตามที่แบบ เราต้องระวังไม่ให้มันไปแตะต้องใครเอาอย่างนี้มันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่จะเล่าเรื่องว่าอ๋อการเมืองมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้ไปอ้างอิงถึงใคร
เออ
ยืนยันว่าสมมุติเนาะ
เออ สมมุติ
สมมุติครับผมพี่หมูว่าอย่างนั้น
แต่เพลงซาวแท็กก็ร้องคนละครึ่งกับน้องเนาะ
ซาวแทร็กระหว่างบอยเบน
เออแบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งกัน ผมร้องนิดหน่อย
อ่า
ให้รู้ว่าร้อง
อ่ะมีประเด็นอะไรอีกครับพี่นักข่าว
แม่สุรวันแม่สุรวันมา
อ๋อไม่ครบ100 วัน
เออ
เธอนับเหรอเนี่ย
ไม่เพราะว่านนกุล
ได้กันไปแล้ว
ใช่ แม่ครบ99 วันวันเสาร์นี้ครับผม
โอ้
ก็คือคราวที่แล้วทำบุญ49 วันรอบนี้ก็ทำบุญ99 วัน วันเสาร์นี้ครับ
อ๋อพวกมีจะทำอะไรพิเศษไหมครับพี่บอย
อ๋อก็ไปถวายเพลแล้วก็ถวายสังฆทานที่วัดครับก็ไปกับในครอบครัวแล้วก็คนสนิท
อ่า อ๋อ
ใช่ใช่ ไม่เข้าแล้วก็เข้าจากวันนั้นที่เห็นชัดๆแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มา
ตอนนั้นเราไป
ครับผมก็รอให้มาอยู่เรื่อยๆรอให้มาเรื่อยๆครับคิดถึงเรื่อยๆ
แต่ว่าบอยไม่ได้ใส่บาตรใส่บาตรครบไปแล้วใช่ไหม
อ๋อใส่บาตรยังไม่ครบก็คือใส่บาตรทุกเช้าก็ยังมีอยู่ครับใส่เพื่อให้ครบ99วันเหมือนกันตอนแรกเลยอ่ะที่ความตั้งใจแรกอ่ะ จะใส่ให้ครบ49วันแต่พอคือสิ่งที่ทำทุกวันตอนนี้คือใส่บาตรแล้วก็ทำอาหาร1มื้อครับ
อ่า
ให้แม่กับป๊า ทุกวัน
ที่เอาขึ้นไปให้บน
ใช่ให้ที่หน้ารูปอะครับ ก็ตอนแรกอะที่เรียกว่าอะไรครับเป็นความตามความเชื่อเนี่ยเขาให้ทำ49วันแต่พอเราทำครบ49แล้วผมก็คิดว่าเออไหนๆแล้วก็ทำให้มันครบ99ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำต่อมาถึง99เดี๋ยวพอครบ99เดี๋ยวก็คงคุยกับที่บ้านโอเคอาจจะไม่ได้ทำทุกวันแล้วแต่อาจจะเป็นอาทิตย์ละวันอะไรอย่างนี้ว่ากันไปครับผมฮะ
บอยรู้สึกไงว่าถ้าแม่มองมาแม่ก็จะยิ้มอยู่บนฟ้าเพราะว่าลูกก็ดูแลตัวเองได้วันใหม่ก็ไปเลยอย่างเงี้ย
ก็ความจริงแล้วผมก็เชื่อลึกๆว่า วันที่แม่เดินทางอ่ะเขาก็คงรู้แล้วแหละว่า ความจริงพวกผมก็สามารถที่จะ ดูแล ด้วยกันเองได้ในระดับหนึ่งไอ้ความเป็นห่วงมันเขาคงมีแต่ว่า ความจริงมันก็มีสิ่งที่เราพูดคุยกับแม่เยอะมากตลอดปี2ปีที่ผ่านมาเพราะว่าในสถานการณ์ที่คนเป็นโรคแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้ใช่ไหมมันก็มีการพูดกันบ้างครับในจุดที่ว่าแบบ เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วว่าเพราะว่าเขาก็เห็นเราสามารถทำงานทำการ ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ สบายดี ก็คิดทุกครั้งครับเวลาที่ไปคุยกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่พูดอยู่ตลอดอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้เขาสบายดีสุขกายสบายใจ แค่นั้นเลยสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
โอเคเนาะโอเคขอบคุณนะคะพี่บอย
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะท่านขาสสหนึ่งสอง โอเค
พี่ว่าขอกล้องนี้ หนึ่งสองสาม
Yes
yes
ขอแบบชัดเจนหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
พักไหนเนี่ย เออ ตอนนี้หล่อหล่อทุกมุมแล้วเออไม่ต้องระวังแล้วหล่อทุกมุมแล้ว
เออ เขาเวลาต้องแบบ
เออ
ต้องข้างตัวเองหน่อย
มาส่งสวัยสำนีละ
พี่บอยตรงนี้ครับพี่บอย
ลายฟ้า อติ
โทรศัพท์มันแพงจูนยังกดไม่หมดเลย ใช่ สามสิบหกเดือนจ้า
หมอนอง
ไม่เห็น
ใจแม่
ไม่รอแล้ว อาร์ตี้อยู่ไหน รอข้างภรรยา
ไหน
อาร์ตี้มายัง อ่ะเจ๊
แป๊บนึงพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
เจ๊มาเจ๊เข้ามา
อ่ะพี่แจ๊คเร็วๆแป๊บนึงพี่แจ๊ค